นี่คือ CMi S70 ครับ ผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัท Century Mean ประเทศไทยจำกัดในนามของ HIP นี่คือตัวกล่อง ของผลิตภัณฑ์ เวลาที่ท่านซื้อจากตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็จะมีดังรูปร่างแบบนี้นะครับ พอเปิดด้านในกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ตัวเครื่องนะครับ ซึ่งห่อใส่ถุงพลาสติกเป็นแพคเกจจิ้งอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ในตัวกล่องก็จะมีประกอบไปด้วยสายอะแดปเตอร์นะครับสำหรับการเชื่อมต่อไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีสำหรับพุกหรือน็อตนะฮะเพื่อที่ทำการยึด นะครับ แล้วก็จะประกอบไปด้วยสาย USB cable นะครับในการดึงข้อมูลและในการเชื่อมต่อ ส่วนเพจและก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับบน CMi S70 รุ่นนี้จะอยู่ด้านหลัง ของเครื่องนะครับ และนี่คือ ผลิตภัณฑ์ CMi S70